สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็มาเจอกับร้านเฮียอ้วนศาลายาอีกนะครับผมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับผมเป็นวันที่หนึ่งเป็นวันที่เงินเดือนออก หรือว่าเป็นวันที่ทุกคนรอคอยกันนะครับผมก็มีเรื่องดีๆนะครับมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ที่ร้านผมนะครับถึงแม้จะเป็นร้านเล็กๆนะครับคนงานก็มีประมาณสัก สี่ห้า คน นะครับแต่ก็ผมก็ได้เห็นผลงานของ พนักงานผม นะครับ ในเดือนนี้นะครับเขาชื่อว่าน้องก้อยนะครับชื่อก้อย เป็น คนอยู่หน้าเตานะครับหน้าเตาลวกก๋วยเตี๋ยว แผนกหมูนะครับผมก็เห็นความขยันของเขา นะครับทั้งเดือนเลยครับ นะครับทั้งเดือนเลยเขาไม่เคยหยุดเลย นะครับก็ทำงานดีครับนะครับมาทำงานทุกวัน ในสามสิบวันเนี่ยนะครับวันนี้ผมก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับเขา นะครับก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่านะครับ การทำงานอยู่ร้านอาหารถึงแม้มันจะเหนื่อยสักเพียงไหนก็แล้วแต่ นะครับเราก็ต้องอดทนครับทุกคนครับนะครับเจ้าของธุรกิจ เขาก็ต้องการลูกน้องที่จะทำงานทุกวัน นะครับผมก็เลยมอบสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เป็นกำลังใจสำหรับเขา นะครับถึงแม้มันจะน้อยนิดแต่ผมคิดว่าชีวิตนี้ถ้าเรามี ความหวังที่ตั้งใจไว้เราควรจะแบ่งปันให้กับคนที่ นะครับเขา นะครับยังด้อยโอกาสอยู่ถึงแม้เงินเล็กๆน้อยๆทุกเดือนที่ผมมอบให้กับ ลูกน้องผมนะครับมันจะเป็นเงินน้อยนิดแต่มันก็เป็นเงินที่บริสุทธิ์จากใจผม นะครับมอบให้กับเขาไปทุกเดือนถ้าใครไม่หยุดไม่ลา นะครับไม่หยุดไม่ลานะครับทั้งเดือนผมก็จะมีสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เขาทุกทุกคน ที่ทำงานไม่เคยขาดเลยแม้ สักวันเดียวนะครับถึงแม้เขาจะสายไปนิดๆหน่อยๆผมก็ไม่ได้เอามาคิด นะครับผมก็ยกความดีความชอบให้กับน้องก้อยครับในเดือนนี้นะครับที่ทำงานมาทั้งเดือนไม่เคยหยุดเลยนะครับจะเป็นคนต่อไปใครจะเป็นคนต่อไปนั้นรอดูกันต่อไปครับ
เพราะว่า
สวัสดีครับ วันนี้ก็น้องก้อยนะครับทำงานเต็มเดือนเลยไม่เคยหยุดเลยนะครับผมนะแต่มาสายนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เฮียก็อยากจะมอบรางวัลเล็กๆน้อยๆให้คนที่แบบว่าเอ้ยทำงานไม่เคยหยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดือนนี้ทำมากี่วันแล้ว
หลายวันอยู่นะคะ
ฮะ
หลายวันอยู่
หลายวันอยู่ไม่เคยหยุดเลยใช่ป่ะ
ไม่เคยหยุดสักเดือนเลย
ไม่หยุดเลย ไม่เคยหยุดสักวัน
ใช่ ไม่เคยหยุดสักวันเลย
<laughs> วันนี้เฮียก็มีรางวัลมอบให้ครับอย่างที่เคยคุยไว้ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปถ้าใครไม่หยุดอ่ะเนาะ ถ้าใครไม่หยุดก็รับรางวัลจากเฮียไปเลยครับผมเล็กๆน้อยๆจากเฮียเอาเดือนละห้าร้อย ไม่รวมค่าแรงนะครับอันนี้นะอันนี้ให้พิเศษไว้ใช้ นะครับไม่ใช่ว่าเขาคนเดียวนะครับคนอื่นอีกหลายๆคนที่ทำอยู่กับเฮียสามสี่คน ถ้าทั้งเดือนไม่หยุดนะครับเฮียก็จะให้รางวัลอย่างเงี้ยทุกเดือนเลยตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ถึงแม้ยอดขายเราจะตกดิ่งลงไปยังไงก็เดี๋ยวจะหามาให้ นะครับผมขอบคุณครับที่ขยันช่วยกันตลอดไปนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ